แล้วตอนนี้เป้าหมายในการเมืองคือยังไงครับพี่เป้าหมาย
อายุขนาดนี้แล้วก็แบบลูก4คนแล้วก็แบบอยากที่จะให้ประเทศมันดีขึ้นอ่ะ
ครับ ครับ
เราก็จะได้ยินว่าแบบให้คนรุ่นใหม่ไม่อยากอยู่ประเทศไทยแล้ว
อืม
แบบขอย้ายประเทศดีกว่าถ้าเกิดระบบเก่าๆคนรุ่นเก่าๆยังทำอะไรหลอยถ้วยแบบนี้อะไรเงี้ยแต่คนรุ่นเก่าๆแทนที่ไปฟังว่าเขารู้คิดยังไง
ครับ อืม
กลับไปบอกว่าไม่พอใจก็ไปอยู่ประเทศอื่น
อืม
ซึ่งมันเป็นไม่ได้ถ้าเรามองว่าเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่คือลูกคือหลานอ่ะ
ครับ
เราจะพูดกับลูกหลานกับเราอย่างนี้เปล่าไม่ใช่มันก็ต้องดูแลเลยแล้วไอ้เราแบบต้นทุนสูงคนอื่นเพราะเราลูก4คน
ไม่ได้ ครับ
พอลูก4คนเราก็แบบจะทำยังไงว่าที่ให้เป็นมรดกของลูกอะไรเงี้ยคนอาจจะแบบเอ้ยทำนู่นทำนี่ได้อำนาจมาได้เงินเยอะๆแล้วเป็นมรดกให้กับลูกมองว่าให้เป็นแบบประเทศชาติที่มันดีขึ้นดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยบอกจุดมุ่งหมายคืออยากให้การเมืองมันดีขึ้นอยากให้แบบ
อืม ครับ
ทุกอย่างมันตรงไปตรงมา
อ่า
แล้วก็ประชาชนสามารถทำมาหากินได้ประเทศชาติมีความเจริญพัฒนาไปอะไรเงี้ยลูกเราก็ได้อยู่ในประเทศที่ดีเด็กรุ่นใหม่ก็จะมองว่าเอ้ยไม่ได้อยากย้ายประเทศไปไหนเพราะคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่สามารถที่จะพูดคุยกันแล้วก็ปรับตัวได้อะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับแต่จริงพี่ศิธาเป็นคนที่เด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นผมวัยรุ่นอะไรเงี้ยชอบเยอะเขาจะเรียกว่า daddy
ที่ออกมาเป็น daddy เป็นอะไรเนี่ยเพราะว่าดูจากอายุเราอาจจะกันอยู่ในรุ่นพ่อหรืออาจจะแก่กว่าพ่อด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยทำไมเข้าใจว่าดูแล้วก็ดูจากคอมเมนต์อะไรต่างๆนะอยากมีพ่อแบบเนี้ย
ครับ อืม
แบบเฮ้ยทำไมผู้ใหญ่ไม่เข้าใจสักครึ่งหนึ่งของคุณศิธาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากก็แค่เอาใจเขามา
ของเด็ก ใส่ใจเรา
ใส่ใจเรานึกถึงอกเขาอกเราอะไรเงี้ยแล้วก็มองว่าถ้าคนไทยทั้งหมดเป็นลูกหลานเราทั้งหมดเราก็อยากทำให้มันแบบให้มันดีครับ
อ่า อืม ครับฝากถึงคนรุ่นใหม่หน่อยได้ไหมครับพี่เพราะว่าตอนนี้โอ้โหเด็กรุ่นใหม่รู้เรื่องการเมืองเยอะกว่าผมอีก
ผมอยากจะบอกว่าให้แบบอาจจะใจเย็นๆแล้วก็ดูว่าจะคุยยังไงเพื่อที่จะให้คนรุ่นเก่าอ่ะเขามาปรับตัวมาเจอขณะเดียวกันอ่ะคนรุ่นใหม่ก็ต้องไปเจอด้วยเพราะว่าบางอย่างที่มันใหม่มากๆอ่ะเหมือนบ้านเมืองที่จะพัฒนาหรือว่าเราไปยุโรปนะ
ครับ ครับ
ตึกอะไรมันสวยหมดเวลาเขาปรับปรุงเขาจะเอาเก็บข้างหน้าไว้
ครับ
เอาสิ่งของเดิมไว้ข้าง
อืมข้างในทำ
ในจะปรับมาให้มันอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ยังดำรงคงอยู่ได้ซึ่งมันเป็นจุดแข็งประเทศเขาประเทศเราก็มีจุดแข็งลักษณะอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
บางอย่างมันต้อง มาพูดคุยกันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วมาเจอตรงกลางเชื่อมต่อแบบลดช่องว่างระหว่างวัยเชื่อมต่อระหว่างคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ให้ได้
ครับ ครับแต่พี่ศิธาก็ยังลุยต่อเรื่อยๆไหมครับพี่เรื่องการเมือง
ก็ยังมีเรี่ยวมีแรงลุยต่อแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะพอเป้าประสงค์เราทำให้ลูกอย่างเงี้ยมี4คน
อ่า
เราทำไปคนอื่นมีลูกคนเดียวเราทำไปเท่าเขา
อืม
ประเทศได้อะไรเราก็ได้มากคนอื่น4เท่าเพราะลูกเรา 4คนมันได้
ครับ
happy อยู่ในประเทศที่มันเจริญที่มันดีขึ้น
ครับลุยต่อเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวผมไปแจกใบปลิวพี่ไปช่วย
ไปแจกใบปลิวไปช่วยแล้วก็แบ่งปรับทัศนคติไป
<laughs> ได้ผมชอบ
ชอบนะเฮ้ยสนุกไปเถอะเราไป
ได้เลย ได้เลยเอาต่อไปสมมติขอโทษนะสมมติถ้าวันหนึ่งพี่ศิธามีตำแหน่งอีกทีหนึ่งอ้าวเคยถ่ายรายการด้วยกันนะลืมกันหรือเปล่า <laughs> นะพี่นะ
แล้วเวลาไป TOT อะไรก็อย่าลืมกันนะ
<laughs>